อ Mark Tuan X Calvin Klein Calvin Klein Mark Tuan ฉันชอบผู้ชายแบบนี้ ชอบ หุ่นเขาแบบมัน lean มันดีมาก ฉันชอบเขา ตอนที่ฉันเห็นเขารูปในนั้นครั้งแรกก็แบบฉันสติแตกมาก ฉันแบบ มีหัวใจของฉันมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอีกต่อไป มันไปอยู่ที่ Calvin Klein ใครเป็นเหมือนฉันบ้าง ควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว ไปแล้ว ขุดหลุมฝังกูที กูอยู่ไม่ได้แล้ว ถ้ามาร์คต้วนจะขนาดนี้พ่อเจ้าโว้ยกูอยู่ไม่ได้แล้ว แกทำไมอ่ะ คือแบบเธอ มันดีมากพ่อหนุ่มเมกันบอยพ่อหนุ่มเมกันบอยพ่อเจ้าพระคุณรุนช่อง โอ้ my god โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงคือแบบหุ่นพี่มาร์คตอนตอนที่ถ่ายคือแบบน่าจะดีที่แบบ lean แล้วแบบโอ้โหซิดพงซิดแพค ก่อนหน้านั้นฉันเพิ่งแบบ ว้าวกับพี่เจบีใช่ไหมโอ้พอมาวันนี้พี่มาร์คปล่อยมาแค่นั้นเลยเธอคือแบบยังไงยัง ฉันฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ฉันจะเป็นลมฉันจะเป็นลมฉันจะเป็นลมถึงฉันกลับไปที ขุดหลุมฝังฉันที ฉันอยู่ไม่ได้